ครับสวัสดีครับแหมวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะนี่ให้ดูบรรยากาศให้ดูหุบเขาติดถนนเลยนะ ข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังนี่ข้างหน้าผมนี่คือหุบเขาเลยเทือกเขายาวๆแล้วก็มีบ้านคนด้วย เส้นนี้รถเยอะครับ อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวเลยผมจะพามาดูที่นะครับเป็นประโยชน์กับท่านนะนะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงผมอยากให้ท่านได้รับประโยชน์รับข้อมูลเป็นตัวในการพิจารณานะ ผมยืนอยู่แปลงนี้เนี่ยแปลงนี้เกือบหกไร่ห้าไร่กว่าสองโฉนดนะห้าไร่กว่าเนี่ยเกือบหกไร่อีกนิดเดียวนะครับ ติดถนนเนี่ยตกประมาณสองร้อยกว่าเมตรพูดให้เล่าให้ฟังก่อนนะเนี่ยสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยคือแปลงเนี้ยที่ปลูกข้าวโพดเนี่ย นะครับ ด้านเนี้ย นี่ก็ติดถนนนะแต่ศาลเราเนี่ยเขาจะเฉียงนิดนึงนะแต่คือสาธารณะเอาง่ายๆเลยต้นโพต้นเนี้ยกับศาลคือสาธารณะนะครับ ตรงที่ผมจอดรถเข้าไปข้างหลังนะข้างหน้ารถนั่นนะนะครับนั่นก็คือเนี่ยก็คือ ทางเขาเรียกว่าสาธารณะข้างหลังเป็นคลองน้ำนั่นก็สาธารณะไอ้ฝั่งนู้นก็เป็นทางลุกลังก็สาธารณะ พูดง่ายๆเลยแปลงเนี้ยสาธารณะสี่ด้าน เออโอ้ยเดี๋ยวลมแรงมาก สาธารณะสี่ด้านเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะมีหุบเขามีอะไรด้วย แปลงเนี้ยอยู่ที่อำเภออู่ทองนะอำเภอหูอู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีแต่อันเนี้ย อำเภอเลาขวัญแค่ง่ายๆเลยข้ามถนนนี้ก็ข้ามจังหวัดละเลาขวัญนี่มันกาญจนบุรีอ่ะนะ ทีนี้ เล่าให้ฟังอีกเราก็เดินไปเรื่อยๆถ้าไม่เล่าแล้วไม่เดินเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับจะไม่ได้รู้ขอบเขตกันสักทีแต่ขออนุญาตเดินฝั่งนี้เพราะฝั่งนู้นมีหมาหมาดุ เนี่ย ที่เห็นข้าวโพดทั้งหมดเลยเนี่ยนะแต่เขตเราอยู่ตรงเสาไฟนะตรงนี้คือเขตหลวงเดี๋ยวให้ดูนิดนึงก่อนก่อนจะเดินไปทางนู้นนะนะแปลง่ายๆเลยว่าเขาขยายสี่เลนก็ไม่กินที่เราหรอกนะครับ ศาลเนี่ยอย่าไปกลัวเลยนะครับเป็นศาลที่เขา เหมือนกับคนเคารพบูชานะครับเป็นชาวบ้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละน้ำไฟมีพร้อมนะนะครับแถวบ้านผมก็มีนะครับศาลยังไงผมเคารพบูชาด้วยซ้ำ เขตเราเนี่ยอยู่ตรงเสาไฟตรงนี้ตรงไปนะครับตรงนี้คือเขตทางถนนทั้งหมดที่ผมบอกอ่ะเขาขยายสี่เลนเรายังไม่เจ็บตัวเลยนะครับ เดี๋ยวให้รถไปหน่อยเสียงมันดังหมดเนี่ยเกือบเกือบหกไร่แล้วกันขายยกแปลงอยู่เมื่อก่อนเขาขายอยู่ที่รถมาแล้วนะ สองจุดเก้า ล้านตอนนี้สุดๆเลย สองจุดหกเก้า สองจุดหกเก้า ล้านนะครับเจ้าของเขาอยากขาย นะครับเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็สุดแล้วนะสุดแล้วออกค่าโอนด้วยออกค่ารังวัดด้วย ศาลาเนี่ยเป็นศาลาเอาไว้พักประจำหมู่บ้านแล้วก็มี บ่อน้ำนะฝนมันตกข้างในนี่หมู่บ้านเพียบ นะครับเราอยู่ปากซอยเลยนี่ เนี่ยแปลงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายก่อนสักหน่อยหนึ่งก่อนจะดูด้านหน้านะที่เป็นข้าวโพดทั้งหมดเลยนะครับ สองโฉนดนะไอ้โฉนดอีกนิดนึงมันแค่สามสิบตารางวาเองนะครับ โอ้น้ำนี่มันมันสีมันเป็นอย่างนี้นะฮะดินมันสีนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน สนใจก็ลองดูนะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่จะมาแบ่งล็อกขายยังได้เลย เนี่ยมันเป็นร่องน้ำตรงเนี้ย เราติดร่องน้ำนะ เดี๋ยวต้องรังวัดอีกก่อนซื้อขายจะได้รู้เขตที่ชัด มันเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ย นี่คือสาธารณะ อ่าของเราเป็นข้าวโพดทั้งหมดนะครับผมถึงบอกไงว่าแปลงนี้มันพิเศษคือมันสาธารณะสี่ด้านถนนสามด้านนะครับคลองน้ำหนึ่งด้าน นี่รถเลี้ยวละ นี่ดูวิวนี่เห็นไหม ชุมชนดีๆเรานี่เองอะนะฮะ ลองดูนะนะครับใครชอบ ที่แบบเนี้ยนะครับที่ติดถนนยาวๆเลยอะยาวๆเลยแล้วถนนหลายๆด้านเนี่ยเหมาะนะครับ สองจุดหกเก้า ล้านนี่ท่านก็ดูนะคุ้มไม่คุ้มนะครับลองดูเอาละกันนะครับ การดูที่เนี่ยนะมันต้องดูหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะครับความชอบไม่ชอบด้วยอะไรหลายๆเรื่องนะ อ่ะไป อันนี้ฝั่งนี้เป็นคอนกรีตนะมีไฟมีไฟถนนด้วยนะครับ ผมไม่ได้บอกที่แปลงนี้มันดีแต่จะซื้อไปเนี่ยไปแบ่งล็อกขายได้มีลูกห้าคนแบ่งคนละไร่ยังได้เลยเออมีหลานก็แบ่งได้นะครับเพราะมันติดถนนยาวแบ่งแล้วไม่เสียรูปแล้วก็ไม่ใช่ที่ตาบอดเวลาแบ่งนะครับ รถเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะแล้วก็อ่าประปามีนะไฟฟ้ามีนะครับ นี่ไฟฟ้ามีแสดงให้เห็นเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูด้านหน้านะ ที่งอกเนี่ยหรือที่เกินเนี่ยเป็นไร่นะครับถ้ารวมๆแล้วนะนี่เห็นไหมเห็นเห็นแนวเสาไฟไหม อ่ะให้ดูนี่ เสาไฟมันตรงนะครับ ท่านดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลดูข้อมูลอะไร ตรงนี้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะเนี่ยอู่ทองนะห่างจากกรุงเทพร้อย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงห่างจากกรุงเทพร้อยยี่สิบกิโลหันหน้าเนี่ยออกถนนเนี่ยทิศตะวันออกนะทิศตะวันออกนะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเก้าสิบกว่าเมตรนะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเก้าสิบกว่าเมตรไม่ผิดนะครับผมเปิดข้อมูลทีนี้ท่านดูเสาไฟเนี่ยไปถึงถนนเนี่ย สิบห้าเมตรเป็นอย่างน้อยเสาไฟอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่าให้ดูต้นนี้อ่า เนี่ยเสาไฟของสุพรรณเนี่ยเขาจะเว้นไว้ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับให้ดูความแตกต่างนะ แล้วถ้ามาดูตรงนี้นะหันหลังนะแค่หันหลัง อันนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะเราขวัญถ้าดูเสาไฟนะ เห็นไหม ห่างประมาณหกเมตร แต่ละจังหวัดเสาไฟมันไม่เหมือนกันท่านดูดิ เดี๋ยวหาว่าผมโกหกเนี่ยหกเมตรถึงถนน อ่า พอมาตรงนี้หันหลังปื๊ด นี่ สิบห้าเมตรประมาณนะเห็นไหมไอเสาโดโดเนี่ยมันเป็นเสาที่ส่งมาจาก เชื่อมต่อไงมันเป็น สองสองจังหวัดอะที่ผมผมผมยืนอยู่เนี่ยมันเป็นการคาบเกี่ยวไงแต่ผืนนี้อยู่ในเขตของโฉนดโฉนดของสุพรรณที่เดียวนะที่อู่ทองนะครับ แปลงนี้ห่างจากวัดเขาเขากำแพงบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้นะท่าน search เลยวัดเขากำแพงอ่ะประมาณสามกิโลนะจุดนัดพบแปลงนี้ก็คือไปเจอกันที่วัดเขากำแพงแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ต่ำกว่าถนนก็ประมาณเมตรกว่าเนี่ยสังเกตถนน สังเกตเสาไฟเห็นปะ สุพรรณจะมาจบตรงนู้นอันนี้มาการเห็นไหม เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวหาผมโกหกท่านดูเสาไฟ อ่าเห็นไหม บ้านคนพึบพับครับเพราะฉะนั้นจุดที่ท่านจะได้ประโยชน์แปลงนี้คือหนึ่งท่านได้ถนนยาวเนี่ยแปลงนี้ท่านได้ถนนยาวแล้วก็สี่ด้านด้วยสองท่านได้ที่งอกเยอะอย่าไปปลูกบ้านนะท่านปลูกการเกษตรอะไรก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับท่านหรอกนะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์มันโอเคนะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆท่านจะเห็นนะครับเป็นวิวภูเขาเป็นหุบเขาห่างจากกรุงเทพก็ขับรถสองชั่วโมงแล้วกันโดยประมาณนะโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็เหมาะกับการทำบ้านพักตากอากาศนะครับเพราะอากาศมันไม่ได้คิ้วริ้วขี้เหร่อะไรมากแถวนี้นะ เนี่ย ที่เป็นข้าวโพดทั้งหมดอ่ะ เห็นไหมมันจะมีรถออกมาจากซอยเยอะแยะฮะออกมาเรื่อยๆอ่า นี่บ้านนี้คนอยู่กันพึบพับเดี๋ยวท่านจะหาว่าผมโกหก นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไอ้เอาที่มา หลอกขายอยู่ในป่าในดงหรือเปล่าท่านดูรถเอาละกัน อ่าเพราะฉะนั้นจุดดีอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้คือ ท่านไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะมีเพื่อนบ้านนะครับบางครั้งรำคาญเสียงรถซะด้วยซ้ำนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ มีรถวิ่งเยอะห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยมันไปได้สองที่ถ้าไปทางอำเภอเลาขวัญก็ได้ไปทางอำเภอเลาขวัญเนี่ยกาญจนบุรีมันก็ประมาณสิบห้ากิโลไปอู่ทองก็สิบห้ากิโลโดยเฉลี่ยนะ อันนี้ให้ดูหมา หมาดุหมาดุ นี่มีแท้งน้ำด้วยนะครับ ที่แถวนี้มันจะเป็นดินดำนะครับดินดำ ผมเดินไปนี่ผมก็ระวังขาผมไปนะ เนี่ยที่เป็นข้าวโพดทั้งหมดเลยนะครับ ทำทางลงก็สบายแล้วแต่จริงๆอ่ะท่านจะทำทางลงตรงนี้ก็ได้นะหรือไปเข้าด้านข้างก็ได้อยู่ที่ท่าน ท่านดู นี่นะ ให้ดูบ้านคนให้ดูรั้วบ้านคนทั้งนั้นนะครับ เปิดร้านขายของเล็กๆยังได้เลย เดี๋ยวท่านจะเห็นวิวภูเขาเนี่ยครับให้เลยตรงนี้ไปก่อน เห็นรถไหม ราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับรวมค่าโอนรวมค่ารางวงรางวัดทั้งหมดนะครับกับไอ้เกือบหกไร่เนี่ยโฉนดสองผืนเนี่ย สองจุดหกเก้า เนี่ยลดมาแล้วนะครับ ลดมา สองแสนกว่าบาทแล้วเขาก็อยากรีบขายเอาง่ายๆนะฮะมันหลุดมาจำมาไปเสียเวลามาจำมาเกือบเดือนนะครับแปลงนี้นะ จริงๆแปลงนี้ถ้าใครสนใจจะจองเลยก็ได้นะ สองหมื่น สิบห้าวันนะครับแค่สิบห้าวัน สองหมื่น ไปโอนกันช่วงก่อนโอนก็คือรางวงรางวัดให้เรียบร้อยก่อน อ่ะไปเห็นไหม อย่างกว้างเลย เดี๋ยวพอมาหลุดตรงนี้ไปปุ๊บท่านจะเห็นหุบเขาให้หลุดตรงนี้ก่อน นี่ให้ดูก่อน เห็นยังเริ่มเห็นหุบเขายังมันจะเป็นหุบเขา หุบเขานะมันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือยิ่งใกล้ยิ่งไม่เห็นแต่ถ้าออกไปไกลๆเห็นแปลงนี้นะท่านท่านขับรถย้อนไปข้างหลังสักประมาณสองกิโลนะโอ้โหท่านจะเห็นหุบเขาล้อมรอบเลย นี่ไร่ข้าวโพดหมดเลย รู้สึกจะมีบ่อน้ำบาดาลอยู่ลูกหนึ่งมั้ง เนี่ยเนี่ยตรงนั้นน่ะตรงที่มีศาลาน่ะเออ จริงๆเมื่อก่อนเขาจะแบ่งขายเป็นสองงานสองงานสองงานทีนี้เจ้าของมองว่าเออกลัวช้าเห็นไหมเห็นปักถุงไหมก็เลยให้ขายที่เดียวหมดเลยนะครับ นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะใครจะมาชมแปลงนี้นะครับเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ เอส ไอ บี โอ วาย เลขแปด อ่ะดูเอา อ่าเห็นไหม หมุนตัวให้ดูรอบเลย อ่า อันนี้ก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับนี่ยังไม่สุดอีกเลยนะ แล้วคิดดูว่าสี่ด้านเนี่ยโอ้โหมันจะขนาดไหนฮะเกือบกิโลอ่ะเส้นรอบวงอ่ะนะครับ ถนนทั้งนั้นสาธารณะทั้งนั้นนะครับขุดบ่อเก็บน้ำได้ ผมนึกบอกไงว่าเนี่ยถ้ามีลูกห้าคนเนี่ยสมมตินะ แบ่งไปเลยนะครับแบ่งกันเลยไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังไม่ใช่ที่ตาบอดแล้วก็มาทำการเกษตรได้นะครับ ให้ดูบ้านเรือน แค่เสียงหมาเห่านี่ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าบ้านเขาเยอะแถวนี้ อ่ะไปยังไม่จบที่อีกนะครับ ยังไม่จบ นี่ดูดูแปลงตรงข้ามนี่เขาเป็นทุ่งหญ้าเรามาทำอย่างเขาก็ได้นะ อันนี้ถมไม่แพงหรอกเพราะมันห่างสูงไม่เท่าไหร่อะถมให้ติดถนนนี่เพิ่มมูลค่าได้นะครับ นี่นี่ให้ดูวิวนี้ นี่วิวทองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปให้สุดก่อน นี่ยังไม่สุดนะ ท่านดูภูเขาอันนู้นนะ เห็นเทือกเขาไหมจริงๆนั่นยังเทือกเขามาเลยนะทีนี้ป่ามันบัง อ่าต้นไม้มันบัง นี่นะยังเป็นเทือกเขาอยู่นะ ผมบอกแล้วบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้ท่าน search เลยวัดเขากำแพงอำเภออู่ทองนะครับสุพรรณบุรีแล้วมาเจอกันตรงนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง ดูต้นข้าวโพดเห็นไหมอวบอันเลยอ่ะเขาปลูก ส่วนใหญ่เขาเจาะน้ำบาดาลกันนะครับในการทำการเกษตรเห็นไหม สวยไหม นี่อยู่ตรงข้ามที่เราเลยนะ นี่ ที่เรายังไม่สุดยังไม่สุดอีกนะครับ ไป ไปให้สุดครับ โอ้ร้อนน่าดูเลยผมรีวิววันที่สิบห้านะตุลาคมนะครับ เดี๋ยวให้สุดก่อนค่อยหันตัว อีกนิดนึงครับ เห็นไหมท่านจะเห็นเทือกเขาเรื่อยๆ ท่านดูแล้วกันชั่งน้ำหนักอันเอาดูผมแล้วท่านจดใส่กระดาษก็ได้แปลงนี้มีข้อดีอะไรข้อเสียอะไรนะครับ ท่านเห็นธงขาวไหม นั่นแหละคือเขตเรานะตรงไปข้างหลังเลยนี่ก็คือสาธารณะเนี่ยนะครับเห็นยัง อ่าหมุนตัวอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเห็นยังเห็นวิวภูเขายังตรงนี้ห่างจากภูเขานิดเดียวนะครับใกล้มากบางทีมันก็ไม่ได้ดูความสวยงามนะ นี่ไงเห็นไหมฮะ เนี่ยท่านมาถมดินอย่างนี้ก็ได้ อันนี้พวกนี้เป็นการรู้สึกจะเป็นแบ่งล็อกขายเขาขายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ของที่อื่นเขาเห็นแวบๆขออนุญาตพาดพิงนิดหน่อยหนึ่งพูดถึงพูดถึงใช้คำว่าพาดพิงไม่เหมาะอ่า นี่ เห็นไหมอันนี้เขาก็ถมนะครับเขาถมเขาซื้อกันไปหมดแล้วถมเก็บ อ่ะเนี่ยฮะ ถุงขาวเนี่ย เราเขียนเสาไฟพอดีเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือที่ที่ฟรีที่ถนนทำอะไรก่อนก็ได้ถ้าเขายังไม่ทำนะ เห็นไหมเขายังปลูก <laughs> เขายังปลูกข้าวโพดล้ำมาเลย แล้วก็เข้าไปถึงข้างในนู้นไปถึงถุงตรงนู้น เดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาส่งกันนะครับครบรอบพอดี นี่แหละที่ผมบอกอะเกือบหกไร่อะ สองจุดหกเก้าล้าน สองจุดหกเก้าล้านนะครับไม่ต้องต่อนะครับเพราะลงมาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวให้จบตรงนั้น เนี่ยที่ผมอยู่ในสาธารณะนะที่เดินอยู่เนี่ยนะฮะในโฉนดระบุชัดครับ จะพาไปดูคลองน้ำไม่มีน้ำหรอกเป็นร่องน้ำสาธารณะครับ นานๆจะเจอสาธารณะรอบสี่ด้าน เนี่ยถึงธงขาวเนี่ย บางทีเขาเรียกว่าห้วยหนองคลองบึงอะไรต่างๆก็เรียกกันไม่เหมือนกันนะฮะนี่เห็นไหม แล้วก็เลาะไป นี่ไงที่เราทั้งหมด อ่านี่ นี่ให้ดูนี่คือสาธารณะนะที่ผมยืนอยู่เนี่ย เนี่ยสาธารณะนะครับเขตคลองนี่ด้วย มาบูรณะเอาละกัน เนี่ย แต่ไม่มีน้ำนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยคือสาธารณะ คลองน้ำ เห็นไหมแต่มันไม่มีน้ำหรอกเพราะว่ามันไม่ได้บูรณะไง หญ้าเยอะมันขึ้นรกหมด ไปเราไปส่งกันข้างหน้าแล้วกันครับ โอ้อากาศดีเลยใช้ได้เลยฮะหลังจากฝนตกมานานนะครับ นี่ไงผมนึกพาท่านมาดูไงให้ท่านมองเห็นลองจดใส่กระดาษดูแล้วกันอย่างที่บอกนะแปลงนี้มีข้อดีอะไรข้อเสียอะไรลองชั่งน้ำหนักดู อ่าข้อ ข้อดีเอาไว้ฝั่งขวาข้อเสียเอาไว้ฝั่งซ้ายก็ได้ใน เอ สี่ แผ่นหนึ่งนะถ้าท่านลองดูแล้วกันนะครับลองเปรียบเทียบดูนะว่ามันมันคุ้มค่าเงินกับท่านหรือในกระเป๋าท่านหรือเปล่า เข้าแบงค์ได้นะลองไปคุยเอาแล้วกันนะครับ แต่แบงค์ให้เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะไปส่งท่านบนเนี่ยบนบนเนินตรงเนี้ยอันนี้ก็สูงอ่าถมเท่าถนนเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเงียบนิดนึงเพื่อตะเกียกตะกายขึ้นไป นี่เห็นไหม นี่คือที่ที่เขาถมถนติดถนนแต่ป่าหญ้ามันขึ้นนี่เห็นไหม แต่ที่เขาแคบกว่าเรานะ อันนี้เป็นหินคุกเลยเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเขาก็ยาวเหมือนกันนะครับ แต่ที่เราเป็นสองเท่าของเขาอะนะนี่เห็นไหมที่เป็นป่าข้าวโพดทั้งหมด อ่ะไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทวนอีกครั้งหนึ่งหมดนี่ สองจุดหกเก้า ล้านนะครับไม่ลดแล้วอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบกิโลนะครับ รบกวนนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วกันอ่ะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ สวัสดีครับ